เห็นวิวข้างหลังของที่พักไหมคะ
ห้องแล้วค่ะ พาดูห้องนะคะวันนี้ พาดูห้องค่ะ
บ้านพักที่เกาะมายอร์กานะคะทุกคนเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ
ดูข้างนอก ได้ระเบียงใหญ่ค่ะ มีจากุชชี่ด้วย วิยาวไปโน่นเลย ด้านในก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน
เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ติดทะเลนะคะทุกคนแต่เดินไปไม่ไกลค่ะ
ทีวี โต๊ะกินข้าว อันนี้เป็นมินิครัว
ในห้องเขาก็จัดมีไว้ให้ทุกอย่างก็เหมือนเป็นคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนค่ะ
มีให้ทุกอย่างค่ะถ้วยจานกาแฟ ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำจะอยู่ขวามือให้ดูห้องนอนก่อนค่ะ อุ้ย นี่คือห้องน้ำของเรา ห้องน้ำใหญ่ มีอ่างให้ด้วย ตู้เสื้อผ้าใหญ่เลย ช้อนให้
มีอุปกรณ์เครื่องทำครัวให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งถ้วยจานช้อนมีด เครื่องทำกาแฟค่ะตู้เย็นด้วย
โอ้ยน่ารักจังเลย
มีหม้อให้ดีเลย แนนเตรียมก๋วยจั๊บแล้วก็มาม่ามาเพียบเลยค่ะทุกคน
ถ้วยจาน
ไว้จะผัดไปเป็นอาหารเที่ยงริมหาดค่ะ
พร้อม เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะทุกคน น่ารักมาก
ดูห้องพวกแนนเสร็จแล้วมาดูด้านล่างกันบ้างค่ะ เขามีเป็นบ้านเป็นบังกะโลแบบนี้ด้วยค่ะแต่พวกแนนที่จองมาก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะทุกคน มีบาร์เล็กๆฝั่งตรงโน้นด้วย ไม่ได้ถ่ายให้ดูละเอียดค่ะ มีแขกเขาเล่นน้ำกันอยู่
Nice.
จากที่พักของเราเราจะเดินไปย่านที่อยู่ติดทะเลตรงนี้ค่ะ มาดูบ้านพักของคุณซิโมนาและก็คุณเดิร์กค่ะทุกคน
Day to you.
นี่ค่ะ บ้านเจ้าของวันเกิดเขาได้ระเบียงใหญ่มากๆเขาพักที่นี่มาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะคะทุกคน
เจ้าของวันเกิดค่ะ ดูวิวค่ะทุกคนสวยมากๆเลยที่นี่
แล้วเขาก็จองล่วงหน้าไปอีก 2-3 ปีหรือเปล่าไม่รู้นะ
อุ๊ยเขาได้
ก็คือห้องนี้ละค่ะ ห้องหัวมุมพอดีเลย เห็นวิวทะเล ดูสิ 2 ปีที่แล้วที่แนนมาก็มาบาร์บีคิวกันที่บ้านนี้ค่ะ มาถึงเจ้าบ้านก็ทำเครื่องดื่มต้อนรับค่ะทุกคน ของแนนเพิ่งทานยามาก็เลยขอเป็นน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็มีนัดดินเนอร์กันค่ะ เลี้ยงวันเกิดคุณเดิร์กเนี่ยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะที่พักเขา เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ